อ่าสวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พาชมดอกกุหลาบก่อนที่จะมาทำเครื่องดื่มนะคะ มาทำเครื่องดื่มที่ไม่ได้ใช้นมวัว ไม่ได้ใช้น้ำตาลนะคะ ใช้แค่สองอย่างก็เป็นเครื่องดื่มง่ายๆ ทำที่บ้านดื่มได้ทุกคนนะคะ เพียงแค่มีน้ำเฮลซ์บลูบอยนะคะ อ่า น้ำหวาน แล้วก็ อ่า มีนมพืชนะคะ เป็นนมข้าวโอ๊ต unsweetened นะคะ ไม่หวาน อ่า อีกแก้วหนึ่งนั้นจะเป็นปีโป้แช่แข็งนะคะ เติมน้ำแข็งลงไปนะคะ อ่า เราก็เทน้ำหวานของเราลงไปได้เลย แล้วก็เติมนมพืชนะคะ เป็นนมข้าวโอ๊ตนะคะ หาซื้อได้ ทำง่ายมากนะคะ ไม่ต้องซื้อ อ่า ไปถึงร้านนะคะ ทำที่บ้าน ง่ายมากนะคะ สำหรับคนที่แพ้นมสัตว์นะ อ่า เป็นเมนูทางเลือกนะคะ ของคนที่รักสุขภาพดูแลสุขภาพ ชื่นใจนะคะ หอมมัน อ่า ลองนำไป อ่า ทำดื่มกันนะคะ รสชาติดีเลยทีเดียวที่บ้านบอกว่า อ่า แค่สองอย่างก็อร่อยได้เลย ทำง่ายมากนะคะ เนี่ย เสร็จแล้ว ไม่ถึง ไม่ถึงห้าวินาทีด้วยซ้ำนะคะ ถ้าทำจริงๆ จริงๆเป็นเมนูที่ อ่า ใครจะนำไปทำขายก็ได้นะคะ เป็นเมนูทางเลือกเนาะ อ่า เมนูสุขภาพ เป็นเครื่องดื่ม plant based อ่า คนที่ทานเจทานมังสวิรัตินะคะ ก็สามารถที่จะทานเมนูนี้ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์นะคะ อ่า อันนี้ก็คือจะคนให้เข้ากัน หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ชงให้เข้ากันก่อนก็ได้แล้วค่อยเติมลงไปนะคะ อ่า นมข้าวโอ๊ตนี้นะคะ เขาจะไม่มีรสชาติที่หวานนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเป็นออร์แกนิกนะคะ น่าซื้อมาไว้ติดตู้นะคะ นี่ระหว่างวันนะคะ เติมพลังให้ร่างกายได้สดชื่นขึ้นนิดหน่อยนะคะ พอให้มีกำลังพละกำลังในการที่จะ อ่า ทำงานต่อ นี่จะหมดแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ